Suzuki Ertiga 1.4 เกียร์ออโต้ dreza ปี 2017 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถครอบครัวสภาพสวยมากๆ แม็กลายสวยติดฟิล์มเรียบร้อยค่ะ ภายในสปอร์ตเป็นเบาะหนังสีดำ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction กุญแจรีโมท กล้องส่องถอย เครื่องเสียง Pioneer เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยค่ะ สภาพดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาท ส่ง 6,000 บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไปค่ะ มีแอร์ตอนบนอีกต่างหากนะคะ ด้านหลังก็กว้างมากๆเลยค่ะ เบาะก็พับได้ขนของได้เยอะเลยค่ะ มีสปอยเลอร์หลังด้วยนะคะ เซ็นเซอร์หลังก็มีค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @AMP10 พิมพ์ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ